นะ เขาคงไม่ดิ้นตามหรอก ที่เราเข้าใจ ก็คงไม่ดิ้นตามไปกับเขาหรอกเพราะว่า คิดว่าผู้นำเขาคงจะเข้าใจในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาคงจะทำตามลูกบ้านตลอดรอดฝั่งหรือว่าทำตามใจของลูกบ้านนะให้ทำอย่างนู้นอย่างเงี้ยบางครั้งเขาก็ต้องดูเหตุผลก่อนนะครับ ถ้ามันมีเหตุผลเพียงพอเขาก็จะทำอยู่นะแต่ถ้ามันไม่มีเหตุผลเขาก็คงไม่ทำหรอก ไม่ทำ แล้วก็จะส่องดูว่า ผิดหรือถูกเอาขั้นแรกก่อนเอาขั้นแรกก่อนว่าเขาจะส่องดูว่าผิดหรือถูกถ้าผิดเขาคงไม่ทำแน่เขาคงจะไม่ตามแน่ คุณจะไปข่มขู่เขาเดี๋ยวเขาจะสวนเอานะ <laughs> นะ จะให้คนไปทำร้องเรียนหรือว่า ไปสร้างสถานการณ์ไปร้องเรียนเขาเนี่ยต้องดูว่าเขาผิดอะไรต้องดูตรงนั้นก่อนนะครับ ว่าเขาผิดอะไรก่อนขั้นแรกถ้าเขาไม่ผิดคุณไม่มีสิทธิ์ไปร้องเรียนเขานะ เพราะผู้นำเนี่ย ถ้าเขาวางตัวอยู่ดีๆเนี่ยนะครับอยู่ๆเขาจะไปโดนใส่ลงใส่ร้ายหรือว่า เขาจะไปเผลอนะครับไปงานขาวดำนะครับ ไปเผลอดูดวงเขาให้เนี่ยอันนั้นก็ว่าไปอย่างนะ <laughs> แบบก่อนๆนะ FC นะพลาดนะครับมันมีพลาดเหมือนกันนะ พลาดนี่ไง ถ้าพูดง่ายๆว่า ผู้นำก็อย่าเผลอกันแล้วกัน อย่าเผลอไปทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นเขาอาจจะคอยสอดส่องอยู่แล้วก็ คอยเพ่งเล็งอยู่ นะถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมานี่เขาสามารถจะไป แชะแชะแชะนะครับนะ <laughs> แล้วก็ทำเรื่องรายงานไปเนี่ยอันนี้จะโดนนะครับเพราะว่าคนก่อนก็โดนแบบนี้มาแล้วนะครับ FC นะโดนในลักษณะนี้มาแล้ว เห็นไหม มันชัดเจนไหม FC นี่แหละเพราะฉะนั้นไว้ใจไม่ได้นะครับก็อย่าไปผิดกันแล้วกันนะครับบอกตรงว่าอย่าไปผิดแล้วกันอย่าไปพลาดให้เขา ต้องระมัดระวังว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่ในตำแหน่งอยู่ในหน้าที่ของเราเนี่ย เราทำตัวธรรมดาธรรมดาคือ ไม่อะไรกับใครนะครับแล้วก็ดูแลลูกบ้านนะครับดีๆ แล้วก็ไม่ได้กระทำความผิดนอกเหนือจากตรงนี้ไปมันก็ไม่มีปัญหาแล้วเขาจะทำยังไงมันก็แล้วแต่เขาแหละ แต่อย่าไปพลาดเหมือนคนก่อนนะครับคนก่อนในพลาดยอมรับว่าพลาดนะครับนะ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรไงก็คิดว่าชาวบ้านชาวบ้านเนาะมันไม่ได้คิดอะไรแต่ว่ามันออกมาแล้วไงมันเห็นมาแล้วไง <coughs> นั่นแหละพลาดไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนั้นน่ะ เขาอาศัยเงินทำงานนะ FC นะอาศัยเงินทำงาน มันเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเขาไม่พอใจเขาก็จะแชะแชะแชะนะครับนะ แล้วก็จะ ทำเรื่องขึ้นเสนอนะครับ เสนอไปทางลูกพี่ใหญ่ มันก็จะกลายเป็นผลกระทบนะ สุดท้ายก็ต้องอยู่ไม่ได้ <coughs> ก็ต้องไป นั่นแหละ แต่ว่าคิดว่ามันมีตัวอย่างมาแล้วเนาะมีประสบการณ์มีตัวอย่างมาแล้วก็คงไม่พลาดแอนว่าก็อย่าไปทำนะคือ ทำตัวอยู่แนวกลางๆนะครับใครผิดก็ว่ากันไปตามผิดอย่างนั้นโอเคที่สุดแล้วนะครับ ถูกก็ว่าไปตามถูก เพราะฉะนั้น เขาจะ พูดยังไงเขาจะกลั่นแกล้งมันกลั่นแกล้งไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ผิดอ่ะ จริงๆถ้าเราไม่ผิดสักอย่างเขาทำอะไรไม่ได้หรอกมีแต่ขู่ไปเฉยๆนั่นแหละนะข่มขู่ไป ระวังนู้นระวังนี้นะครับ พอพูดง่ายๆว่าอย่าไปช่วยเขาเอาง่ายๆอย่าไปช่วยเขา ใช่ไหม การที่จะช่วยใครก็แล้วแต่ถ้ารู้ว่าผิดเนี่ยไปช่วยเขาเนี่ยจะโดนนะครับบอกตรงว่า โดน แน่ๆนะครับ อาจจะมีการ ร้องนะครับว่าปกป้องนะครับนะไม่ได้นะครับ FC นะบอกกันง่ายๆเลยนะไปปกป้องอย่างนั้นไม่ได้ ปกป้องคนผิดนี่มีแต่เสียกับเสียนะ เสียหน้าที่เสียทุกอย่างเลยล่ะ คือชาวบ้านเขาก็มองเห็นกันแหละ แต่ถ้าว่าอยู่ในสายกลางนะครับ ไม่เข้าใครออกใครก็ไม่เข้าข้างคนผิดอะเอาง่ายๆ เพราะเวลาตอนที่เขาทำผิดเนี่ยเขาเคยมาปรึกษาไหมถามแค่นี้นะไม่มี <laughs> เขาไม่มีนะ พอผิดไปแล้วก็จะให้เราไปช่วยมันไม่ใช่ไง FC นะใช่ไหม ตอนที่ทำอยู่ไม่มีการมา เสนอนะครับไม่มีการมาปรึกษาหารือแล้วว่าเอ้ยทำแบบนี้ถูกหรือผิดหรือยังไงเนี่ยนะไม่มี จริงๆเนี่ยไปแอบงุ้มงิบงิบกันน่ะ FC ไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวัง ระมัดระวัง เพราะว่ามันมีตัวอย่างมาแล้วไงผิดพลาดมาแล้วมันแก้ยากบอกตรงว่าแก้ยาก นี่แหละก็เตือนต้องเตือนแหละเพราะว่ามันเคยมีประวัติมาแล้วเคยผิดพลาด หลายหลายอย่างแล้วตอนนี้เขาก็ จะทำคล้ายๆแบบนั้นอีก เหมือนเป็นการข่มขู่นะครับว่าถ้าไม่ช่วยนะครับ ก็จะมีปัญหาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหอันนี้อันตรายมาก FC บอกได้เลย ไปขู่เขาอย่างนั้นไม่ได้นะไม่ได้นะครับ FC นะไปทำอย่างนั้นไม่ได้ เขาไม่ช่วยก็มันต้องดูก่อนนะครับ คุณถูกหรือเปล่าล่ะถูกไหมถ้าคุณถูก ช่วยมันต้องช่วยอยู่แล้วนะครับ ถ้าถูกนะถ้าผิดนี่เขาไม่ช่วยอยู่แล้วเขาจะช่วยทำไมนะ ตอนที่ทำไม่เห็นมัน มาปรึกษาเขาอะ พอเกิดปัญหาก็จะมาขอให้ช่วยเนี่ยโอ้โหผิดเลยนะครับ FC แบบนี้ผิดเลย ไม่ได้นะครับ FC เนาะไม่ได้ไม่ได้ ก็ว่าไปนะครับก็เข้าทักทายกันก่อนเนาะ FC เนาะ นี่แหละคุณมั่มนะครับ สวัสดีครับผม ขับรถทางไกล ฟังแอดแดงไปด้วยอ๋อขอบคุณมากครับผม นี่แหละนะครับ ยายปุ๊นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ เจ๊นะครับ สุกกายนะครับคุณแจ้ คุณมั่มนะครับ สวัสดีครับผม ก็ว่าไปนะ FC เนาะ ก็นี่แหละนะครับ ก็ ประยุมนะครับ สวัสดีครับผมนะครับทักทายกันเนาะ10 นาทีแล้วนะครับ ก็เราเกริ่นหัวเรื่องมาแล้วนะครับ ว่าคุณทวินนะครับ สวัสดีครับผมเกริ่นหัวเรื่องมาแล้ว <coughs> พอตอนนี้ก็เริ่ม ชาวบ้านนะครับ เขาก็เริ่ม มองเห็นแล้วละว่า ใครเป็นคน สร้างความปั่นป่วน เอาง่ายๆนะ FC นะลองให้คิดดูที่ว่าถ้าเกิดเขาไม่อยู่ในที่นี้แล้วเนี่ยเขาออกจากที่นี้ไปแล้ว แอดว่าก็คงไม่มีอะไรก็คงจะสงบนะ เอาจริงๆนะ <laughs> เพราะเขาไม่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นเนี่ยอันนี้จะสงบมากเลยเอาบอกตรงนะ เพราะไม่มีใครมาทำอะไรตรงนี้ไง ใครจะไปเล่นอะไรก็เล่นกันอยู่ข้างนอกเลยอะไรอย่างนี้นะเถียงกันก็จะเถียงกันอยู่ข้างนอกเนี้ย ก็ไม่ได้เกี่ยวข้างในนี่แต่อันเนี้ยพอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย พอเขามีปัญหาเนี่ยเขาก็พานไปทั่วเลยตอนนี้นะพาน <laughs> พานคนนู้นพานคนนี้ FC สังเกตไหมเขาพานนะ เหมือนพานอ่ะเหมือน ละลานไปทั่ว คุณกาญจนานะครับสวัสดีครับผมละลานไปจริงๆนะไอ้ดูแล้วเนี่ยละลานไปทั่วแล้วตอนเนี้ย หาเรื่องคนนู้นหาเรื่องคนนี้ไปแล้วล่ะ ใช่ไหม นี่แหละแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นผู้นำยังไงไม่ช่วยชาวบ้านนะครับไม่ช่วยเหลือชาวบ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันต้องถามก่อนว่าชาวบ้านผิดหรือถูกอ่ะถูกไหมจะให้ช่วยอ่ะมันต้องถามตรงนี้ก่อน ถ้าชาวบ้านถูกนี่เขาช่วยไม่มีปัญหานะถ้าเขาไม่ช่วยก็บอกว่ากันมาถูกไหมล่ะ แต่ถ้าผิดเนี่ยเขาจะช่วยได้ยังไงถามหน่อยนะครับมันช่วยไม่ได้ ถูกไหม การที่จะช่วยกันนะมันก็ต้องดูว่าผิดหรือถูกก่อนขั้นแรกอ่ะเอาขั้นแรกๆก่อน เอาง่ายๆแต่ก่อนที่แก ลุงแกอยู่ที่นี่แกก็โดนไม่รู้กี่ดอกใช่ไหมล่ะ ถามว่าแกไปถามคนอื่นไหมว่าให้ช่วยผมทีเถอะอย่างงู้นนี้ช่วยผมทีอย่างงู้นนี้มีไหม ถามหน่อยมีไหมไม่มี แกโดนตั้งแต่อยู่ที่นี่แล้วนะครับโดนไม่รู้กี่ดอกแต่กี่ดอกเฉพาะอยู่ที่นี่ก็โดนนับไม่ได้เลยว่ากี่ดอกเอาจริงโดนเยอะมากอ่ะ โดนที่นะครับโดนที่ดินนะครับโดนต้นไม้นะครับโดน เสาไฟนะครับหลังคานะครับนะ แล้วก็ อะไรนะดินอะไรอีกนะครับเอาไปเช็คเอาไป test อะไรอีกนะกล่องดำอะไรโอ้ ขนาดอยู่ที่นี่นี่ก็ไม่รู้ เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วถามว่าเขาไปดึงคนอื่นเข้ามา ร่วมไหมต้องถามตรงนั้นเขาไปดึงคนอื่นคนนี้คนนี้คนนู้นคนนี้น่ะมาร่วมไหมชาวบ้านเขามีปัญหาไหมตอนนั้นน่ะ ไม่มีนะ ไม่เห็นชาวบ้านเขามาพูดอะไรแล้วก็ ผู้นำชุมชนมีปัญหาไหม ไม่มีอีก ไม่มี ไม่เห็นมีเลยตรงนั้นแต่ว่า กับทางนี้ก็มีงงที่เพลงเลยนะเอาจริงนะงงนะ <laughs> มีผลกระทบกันไปหมด มันก็ต้องถามว่าใคร เป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ไปโทษคนนู้นโทษคนนี้มันต้องถามว่าตัวเองเนี่ย เคยมีไหมนะครับ ให้ข้อมูลคนอื่นไปเนี่ยไปเล่นมีไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มันชัดเจนอยู่แล้ว FC ถ้าไม่มีถ้าคนอื่นน่ะคนที่อยู่ข้างนอกถ้าไม่รู้ข้อมูลอะไรเนี่ย หรือคนภายในไม่ไปบอกเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกข้างในเนี่ยแอดอยู่ที่นี่แอดยังไม่รู้เรื่องเลยแหละเอาพูดง่ายๆนะ ถ้าเขาไม่เอามาพูดในโซเชียลเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่ตรงนี้ของใครตรงนู้นอยู่ตรงไหนใครอยู่ตรงนี้ตรงนู้นเนี่ยมีไหมไม่มีแอดก็ไม่เคยรู้หรอก นอกจากคนที่รู้จักกันจริงๆแล้วก็ไปเที่ยวบ้านเขาไปเที่ยวเล่นที่เขาเป็นบ้านเขาว่าเขาจะชี้ให้ดูตรงนี้ตรงนี้นะนี่เราก็ถึงจะเข้าใจ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขามีเท่าไหร่ยังไงก็ไม่เคยถามเขาด้วยเราก็ไม่รู้จะไปถามเพื่อทำไมใช่ไหม เราก็แค่รู้ไว้เฉยๆแค่นั้นเอง แต่นี่คนไกลเหลือเกินแต่ดันรู้ละเอียดขนาดนั้นน่ะ <laughs> ถ้าไม่มีคนพื้นที่ส่งข้อมูลไปให้เขาถามหน่อยว่ามันจะรู้ได้ยังไง ใช่ไหมไม่รู้อยู่แล้วก็คนภายในที่ส่งข้อมูลไปให้ แล้วก็ต้องถามว่าใครล่ะ ใครที่เป็นปฏิปักษ์กันอ่ะมันต้องถามตรงนี้อีก ก็เน่นไงชัดเจนไหมล่ะก็นี่แหละ นี่แหละปฏิปักษ์โดยแท้จริงก็นี่ไง มันจะโทษใครได้ยังไงมันต้องโทษตัวเองแล้วตัวเองโดนเข้ามาในคราวนี้ก็โวยวายสิคราวนี้นะไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมรับความผิด ว่าผิด <coughs> ใช่ไหม เด็กเนี่ยยังมองออกเลยว่าผิดถูกอ่ะเอาง่ายๆอ่ะอย่าว่าแต่คนโตแล้วเอาเด็กๆมาพูดมาดูเนี่ยพอเขารู้เรื่องเนี่ยเขาก็มองออกแล้วนะ และยิ่งตัวเองอยู่ในนี้มานานมากอ่ะ FC อยู่ตั้งแต่ อ้อนแต่ออกอ่ะเขาจะไม่รู้อะไรเลยเหรอว่าอันไหนมันผิดมันถูก ใช่ไหมเขาจะไม่รู้เหรอว่าที่ตรงนั้นของใครที่ตรงนั้นเป็นอะไรเป็นยังไง ผิดหรือถูกถูกไหม เขารู้ แต่รู้เขายังทำนะ FC เอาทำเขาก็ต้องยอมรับสภาพนะสิ คุณลูกค้านะครับ สวัสดีคุณกาญจนาด้วยนะ ก็ทักทายนะครับผม ถ้าไม่รู้ ทำเป็นไม่รู้ว่าผิดหรือถูกเนี่ยแล้วตอนนี้จะบอกว่าเอ้ยฉันไม่ผิดนะต่อไปไม่มีผิดนู่นนี่นั่น เป็นการทำพูดเองเนี่ยพูดเองเออเองสรุปเองทางนั้นเลย เอาผิดถูกมันต้องให้คนกลางเข้ามาตัดสินสิถูกไหมแต่เขากำลังจะมาตัดสินอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้นะเดี๋ยวให้คนกลางเขาตัดสินให้ ผิดถูกเดี๋ยวก็รู้เอง แต่คนที่มองดูเข้าไปเนี่ยเขามองเห็นว่ามันก็ผิดเว้ย <laughs> เพราะอะไร มันไม่มีทางเลือกอื่นเลยที่จะพูดอ่ะมันไม่มีทางเลือกอื่นที่จะพูดว่าผิดหรือไม่ผิดมันผิดอยู่แล้วตามเอกสารตามกฎหมาย นะเราจะไปแย้งกฎหมายได้ไหมที่เขาร่างขึ้นมาเนี่ยมันแย้งไม่ได้ไง เพราะว่า ทั่วประเทศเนี่ย ใช้กฎหมายเล่มเดียวกัน ถูกไหม การตัดสินเนี่ยก็ใช้กฎตรงเนี้ยเล่มเดียวกันหมดเลยไม่ผิดได้ยังไง มันก็ต้องผิดอยู่แล้วแต่คราวนี้ว่า พอผิดเนี่ยเขาก็จะ คนอื่นก็จะเข้าร่วมไปด้วยหรือเปล่าหรือยังไงนะครับก็นี่แหละนะ คุณสุดานะสักทักทายนะครับสวัสดีครับผมนี่ไง เห็นชัดเจนไหม FC ว่าเขาเคยพูดร่างมาแต่สมัยแรกๆแล้วตั้งแต่ไอ้เคสแรกอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเขาโดนนะคนอื่นนี่ โดนแน่ๆโดนด้วยครับเขาไม่ยอมหรอกคนเดียวนะ <laughs> ฮะ เหมือนไม่ยอมเหมือนแค้นอ่ะเหมือนแค้นแล้วก็ดำเนินการแค้นนะ เจ็บแค้นเนี่ย นี่แหละ FC ชัดเจนไหม เพราะแค้นไง แค้นทำอะไรไม่ได้ไงแค้นก็เลย กูจะล่วงหน้าผาเลยใช่ไหมกูต้องดึงคนอื่นลงไปด้วยดิ <laughs> อันเนี้ยไม่ถูกต้องนะ FC นะถ้าทำอย่างเงี้ยไม่ถูกละ ความพันนะครับสวัสดีครับผม อันเนี้ยไม่ถูกแล้วนะครับไปดึงคนอื่นลากคนอื่นลงไปด้วยเนี่ยนะครับ บางทีเขาก็ถามว่าเขาอยากจะลงไปด้วยไหมเขาไม่อยากลงหรอก ไม่อยากจะเจ็บปวดหรอกนะครับ แต่เขาดึงไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องลงอะแหละนะ แบบไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็อ้างบอกว่าเอ้ยฉันไม่เกี่ยวนะโอ้โหแสดงน่าดูเลยฉันไม่เกี่ยวฉันไม่รู้เรื่อง เห็นไหม มันไม่มีหรอกคนอื่นเขาจะรู้อ่ะ FC ถ้าไม่บอกถ้าข้อมูลไม่รั่วคนอื่นเขาก็ไม่รู้ ถูกไหม รายละเอียดต่างๆก็ไม่รู้ก็นี่แหละ เขาก็ต้องส่งข้อมูลให้กันไง มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ไปโทษใครไม่ได้เลย เอาพูดง่ายๆคนภายนอกนะไม่รู้หรอกแหมเราอยู่ที่นี่มาตั้งนานเรายังไม่รู้เรื่องเลยนับภาษาเลยยิ่งคนนอก ปี ไม่รู้กี่สิบปี มาเยือนครั้งหนึ่งอ่ะ